เขาว่า
กี่วิวนะกี่วิว
สองแสนวิว
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วทำไมหนูดูยังไงก็เหมือนนะเนี่ย
เอ้า ลงลงมาบ้านกกอกแล้วก็ แล้วทีนี้มาอยู่กับผมด้วยนะ
พี่ พี่ พี่เมาปะเนี่ย
อุ้ยก็
เมาไหม
พี่เมาไหมพี่เมาไหม
ไม่ได้เมา
ไม่เออเหี้ยสามสามรอบแม่งเหมือนมันเลยสัตว์
โอ้ยจะมึน
ตอบตอบเก่งเก่ง
แต่อีกทีที่สามเริ่มเมาแล้ว
น้องสาวค่อยเขาเปิด YouTube อยู่
ค่ะ
ก็
กี่แสน
ช่องช่องหมอปลาแฟมิลี่ใช่ไหม พี่
เมาป่ะเมาป่ะ
เขาก็ว่าอย่างนั้นแหละว่าหมอปลาลงมาพื้นที่เนี่ย
พี่ นี่ทำไมเหมือนคนเมาเลยอ่ะ
ก็ ไหน
เนี่ย
โอ้ยไม่ไม่
เมาหรือเปล่า
เมาไหม
ไม่ได้เมา
ไหนลองเดินลองเดินให้ดูเลยลองเดินให้ดูหน่อย
เดินเดินไปที่ไหนล่ะ
เอาสวนสนามได้เป็น
เอาลองเดินลองเดินเดิน
โอ้ย
อันแน่
นายทหารเยอะ
น่าเอาทำไมเหมือนคนเมาจังเลยอะ
ไหน
เมาหรือเปล่า
ไม่ได้เมา
โอ๊ยทำไมหนูว่าเหมือนจังเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวช่องสามหนุ่มกันชัยเดี๋ยวจะให้ก็ได้
เอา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 
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
กินน้ำกันเอาเอาเลย
บ่เป็นหยัง
เอาเลยเร็ว
ถ้าถ้ากิน
บ่เมามื้อนี้มื้อหน้าก็เมาคือเก่า
ก็
เอาเอาเดินต่อ
มีความสุขกับสิ่งที่กิน
อ่ะเติมก่อนเดี๋ยวหนูจะถามใหม่เดี๋ยวหนูจะถามใหม่กินก่อนเดี๋ยวหนูถามใหม่
แต่ถามว่าไอ้นี่ไม่เมา
แต่ว่าพี่ชายเนี่ย มีพยาบาลอยู่ หลานหลานค่อยนะเป็นพยาบาลอยู่สี่
เฮ้ยปะถอนแกเอาอะไรให้เต็มเลย
ข้าวสารไง
คนไหน
เอากินก่อนกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวหนูจะ
อ่ะยกยกยก กินน้ำ
กินน้ำก่อนกินน้ำ
เดี๋ยว
คอแห้งคอแห้ง
ค่อยคุยกัน
หายเหนื่อยก่อน
คอแห้งโอ้ยกินแรงมากเลย
กินน้ำก่อนเหมือนทำไมเหมือนคนเมาเลยอะ
ก็ก็ ยังไม่ได้เมานะอืมไม่ขวาตำรวจก็อยู่ในพื้นที่นี้ก็
เอาทำไมเหมือนคนเมาอีกแล้วทำไมเหมือนคนเมา
อ้าว
ไม่เมา
เมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เมา
ทีเนี้ยแกไม่เมาหรอกแต่ผมอะ
เจ้าเมา
อ่า
จะมาสร้างหนังสร้างละครได้ยังไงล่ะ
เออได้
ที่นี้
อ่ะเอากินน้ำก่อนกินก่อนขอกินนิดขอกินนิดเดี๋ยวหนูถามใหม่เดี๋ยวหนูถามใหม่หนูคาใจมากเลยอ่ะ
เขา ถามว่า ผู้ใหญ่บ้านกับจังหวัดนะเขาจะเริ่ม
เอาเอาทำไมเดินถอยหลังเหมือนคนเมาเลยอะ
ถอยหลังตั้งหลักเฉย
ไม่ เขา
อ๋อถอยหลังตั้งหลัก
เขาจะ
ๆแต่จะเยอะกว่านะ
เริ่ม
เอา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 ก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เริ่ม เอ่อ
เฝ้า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 โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเช็คใหม่เดี๋ยวเช็คใหม่น้ำไม่ต้องเลย
โอ๊ย
ก็หมอปลาให้ แต่ว่าอย่าไปออกโซเชียลเด้อ
ไม่ได้โซเชียลค่ะ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มันเสียชื่อ
โซเชียลไปแล้ว
เดี๋ยวเวลาไหนเราไม่ออก
เอาเอาทำไมเดินเหมือนคนเมาเลยอะทำไมเซเหมือนคนเมา
ไหน
เมาหรือเปล่า
เมาหรือเปล่า
ยังต้องอีกแป๊บหนึ่ง
เมาได้ยังไงนายร้อยห้วยกระบี่เด้
เมาหรือเปล่าคะเนี่ยเมาหรือเปล่า
ยัง
เมาไหมตอบหนูหน่อยทำไม
ยัง
ก็ก็ก็
หนู no no no
เดี๋ยว คุยกันซะก่อน
เอาทำไมทำท่าเหมือนคนเมาเลยอะ
จังค่อยเมา ไหน
เมาหรือเปล่าคะเนี่ย
อืม
เมาไหม
น้องสาวค่อยเกิด จังหวะ
เอาเดินเดินงั้นเหมือนคนเมาอีกแล้ว
ไม่ใช่
เมาหรือเปล่าล่ะคะ
ไม่ใช่
เมาหรือเปล่าตอบหนูก่อน
น้ำคอยนะคอยนะ
หืม
ตอบหนูก่อนเมาไหม
ก็ยังไม่เมาอ่ะ
ยังไม่เมา
อืม
ยังไม่เมาอีก
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีจอดปลาเก้าอี้ผิด
มันไม่เมาเลยเพราะว่า
จดมาเขา ทำไมเดินหลังสองสามเก้า
เป็น
เออเดินหน้าก้าวเดินหลังสอง
เลยอ่ะ เดิน
ก็
ก้าวอ่ะ
หน้าก้าวเดียวอ่ะ
ข้อก็ยังไม่รู้
ขามันพาเดิน
เฮ้ยเดี๋ยวเวลาไปไปยาย
ก็เหมือนกับพนักงานสอบสวน มาสอบสวนว่า วันนี้วันที่สิบเอ็ดน้องชมพู่หาย
อ้าวทำไมพูดเหมือนคนเมาเลยอะ
แล้ว เจ้าใส่ชุดอะไรตรงไหน
ไม่พี่
พ่อก็เลยว่า
ทำไมเหมือนคนเมาจังเลยอะ
เออ ดูยังไงก็คนเมาเนี่ย
กู
สรุปเมาไหม
ทำไมหนูมองเป็นคนเมาอย่างนั้นนะ
สรุปเมาไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยๆตอบ
ค่อยๆตอบ ตอบเลยได้ไหมทำไมถึงเหมือน
อ่ะกินน้ำกินน้ำกินน้ำอ่ะ
ก็
น้ำน้ำน้ำ
เดี๋ยวต้องซื้อเพิ่มแล้วแหละ
จะ
กินไหมน้ำน้ำกินอะไรกินอะไร
อาเตสกิน
อ่ะกินก่อนกินน้ำก่อนคอแห้ง
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
พ่อแบมคือนวดเจ้า
อ่ะพ่อแบมตัวแล้ว กูเป็นพ่อแบมเลยเนี่ย
เพราะว่า
อ่ะ กินน้ำก่อน
พ่อแบมกับ
กินน้ำก่อน
ยายถอน
เดี๋ยวก่อน
แล้วก็
คุยกินน้ำก่อน
อ้าวก็
กินก่อน กินน้ำก่อน
จะคุยในเรื่องอะไรบ้าง
อ่าเดี๋ยวกินน้ำก่อนคอแห้ง
จังหวัดกับอยู่นี่ไหน จังหวัดอำเภอ
กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน
เอาหกแล้วหกแล้วกินกันเดี๋ยวหก
และ
หกแล้วไงมันต้องกินน้ำ
สร้าง
หกไม่ได้กินแล้ว
ต่อไปนึกว่าสร้างหนังสร้างละครเลย
อ่ากินน้ำก่อนเดี๋ยวหกมันหก
เอากิน เอาหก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 
มันหกมันหก
พญานาคเนี่ยเอามาหมด
เอาเอามาบอ
เอาเอาเอามามามา
กินน้ำก่อน
เอากินก่อนกินก่อน
เพราะว่าเป็นเป็นพญานาคบ้านโกโก้ไหน
อ่ากินน้ำก่อน กินน้ำก่อน
หนูหนูเอาโทรศัพท์ให้แม่ทีน้องเอน้องน้องน้อง
กินน้ำก่อน
กรม
เอาวางวางวางเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
กรม ศิลปากร
จะกินป่ะอ่ะกินกินก่อนเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
พญานาคเนี่ยเอามาเนาะ
เอ๊ะทำไมเสียงดังใหญ่อะ
อ้าว
อ้าว
กินย่องมาดิ
สรุป เมาไหมครับ
ก็อย่าไปว่าหมาโง่เลย
ทำไมหนูมองเหมือนคนเมาเลยอะ
อืม
สรุปว่าเมาเปล่าเนี่ย
ก็แล้วแต่เจ้า
อ้าวไม่จะบอกตอบหนูก่อนสรุปเมาหรือไม่เมาเนี่ย
อันเนี้ย
ก็ไม่ได้เมาเลยครับ
แต่ทำไมดูเหมือนคนเมาจังเลย
ไหน
เนี่ยแหละ
อืม
เนี่ยเลย
เนี่ยมันเดินหน้าเก้าถอยหลังสามเก้าเนี่ย
ทำไมเหมือนคนเมาจังเลยคะ
หมอปลาว่าจะสักวันหนึ่งจะชวนค่อย
ตอบหนูก่อนเมาหรือไม่เมาคะเนี่ย
เข้าสู่กรุงเทพมหานคร สักสามสิบวินาที
อ่ะบอกหนูก่อน
แต่ว่าขึ้นเครื่องก็ประมาณ
ทำไมเหมือนคนเมาจังเลยอะเมาไหม
ไม่ได้เมา
เมาไหมคะอีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้เมา
โอเค
โอ้เป็นเบ้าทหาร เป็นเบ้าทหารจาก
น้ำหกกินน้ำก่อน
ไปเดินหนีเนี่ย
จับเก้าอี้ไม่ถูกจับเก้าอี้ไม่ถูกแล้ว
อ่ะกินน้ำก่อน เอ้ย
จับเก้าอี้ไม่ถูกจับเก้าอี้ไม่ถูก
อ่ะกินน้ำก่อน
ก็อยู่นั่นเดียวนี่แหละ
กินน้ำก่อนจะไปซื้อใหม่ไง
แถวก็อยู่นั่นเดียวเนี่ย
เดี๋ยวเอามาอีกร้อยให้กลับไปซื้อเอามาอีกร้อยหนึงแก
แล้ว
เดี๋ยวเอากินนี้หมดก่อนมา
เอ้ย
เมาแล้วเนี่ย
กินก่อนกินก่อนกินน้ำก่อน
สรุปว่าเมาปะคะเนี่ย
อ่ะกินก่อนอ่ะกินก่อน
ไม่ คือ
กินก่อนกินน้ำก่อน
เขากระซิบมานิดนึงว่า ผู้ใหญ่บ้านก็อยากจะคุยกับเจ้า
โอ้จ้าโอเคโอเคอ่ะกินก่อนกินก่อน
โอเค
ก็คือก็
เอางี้ หมดร้อยหนึ่ง
แล้ว
เนี่ย
แล้ว
อ่า
พอให้กิน
อ่าหมด
ค่อยคุย
น้ำเนี่ย
หมด
แล้ว
เนี่ย
ร้อยหนึ่ง
อ่ะให้ร้อยหนึ่งเนี่ย
หมดร้อยหนึ่งอ่า
หมดที่ไหน
หมดนั่นแหละในแก้วในมือนั่น
โอ้ยไม่เกี่ยวแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านเขากระซิบมา
เอาไม่เอาผมเก็บ
เขาอยากคุยกับหมอปลาเลยเพราะว่าเขาลงมาพื้นที่แล้วไง
โอเค โอเค เดี๋ยวเขาได้คุยแน่
ก็ อ่า
เฮ้ยไม่เอา
เอาแก้วนั้นหายไป
ก็
แก้ว
แล้ว
ก็ก็
แก้ว
แก้วหายไปแล้ว
ก็ ก็อันนั้นก็เรื่องของเขา
เดี๋ยวก่อนทำไมเหมือนคนเมาจังเลยคะเนี่ย
ไหน
เมาหรือเปล่า
โอ้ยก็
เมาหรือเปล่าตอบหนูหน่อย
ถ้าเมาถ้าเมาไม่คุย ไม่คุยละถ้าเมาไม่คุยละ
เมาหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็เขาก็ยังไม่ทราบ แต่ว่า
แล้วทำไมยืนไม่ตรงอะทำไมยืนไม่
หมดแก้วร้อยหนึ่ง
แต่ว่า
ตรง
หมดแก้วร้อยหนึ่ง
ในแต่ แต่ว่าในตระกูลข้อยน่ะ
โอ้
พยาบาลหมดเลย
อ๋อ มันผจญ
ไม่ไม่ไหวว่าเมาเมาแล้วว่ะ
เออ
เป็นพยาบาลหมดเลย
พยาบาล ได้ยินเป็นพยามารก็ว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นพยามาร
ไหน
แตงโมเขามี
ขอรอบสุดท้าย
ใครเป็นพยาบาล
ถามรอบสุดท้าย เมาหรือเปล่าคะ
แต่ว่าลุงเจมส์นั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหล
อยู่ในพื้นที่
ฮัล
หนุ่มกันชัยก็เลยว่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
ขอจังไม่ยาก ก็เจ้าก็ไม่ให้มาก
ฮัลโหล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 สรุปเมาหรือเปล่าคะ
เจ้าไปให้มากเลย
เอา ถามก่อนเมาไหมคะสรุปเมาไหม
ก็ก็ยังไม่ได้ว่า
ทำไมเหมือนคนเมา ทำไมเหมือนคนเมา
ยังไม่ได้ว่า แต่ว่า
เก้าอี้เกะกะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ย
เมื่อกี้เลย
มาบุญแม่น้อง
สรุปมา
ถ้าแก้วนี้ผม
ชมพู่
อ่ะสรุปเมา
ไหนนอนนอนนี่แน่
นอนนี่
ไหมคะเนี่ย
นอนนี่เลยไหม
ตอบหนูคำเดียวหนูไปแล้วเนี่ย
นอนนอนนี่ไหมนอนนี่ยังนอนนี่ไหม
สรุปเมาปะคะ
เมื่อคืนเนี่ยตำรวจเอาไปส่ง
เอาไปส่ง
แล้ววันนี้นอนนี่ไหม
วันนี้นี่ก็ยังไม่ทราบ
อ้าวทำไมเหมือนคนเมาอีกแล้ววะ
ก็
เมาปะคะเนี่ย
อ๋อแฟนหมอบาบอก
อ่า
สรุปเมาปะคะเนี่ย
เกงหลวมนะกินข้าวมั้งนะ
ข้าก็ยังไม่ได้พูด
ไม่ได้เมาเปล่าเดี๋ยวหนูบอกก่อน
เริ่มกินไม่ออกแล้ว
ถ้าไม่เมาเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวถ้าเมาไม่เอาแล้วกลับบ้านได้เลยเมาหรือเปล่าคะ
ช้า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 คิดช้าช้า
ยังไม่เมา
ยังไม่มา
อ๋อตอบตอบงี้เมาไว้ตอบทางนี้ตอบงี้
ๆนี่นี่ ช้าช้าๆคิดช้าช้าๆคนเมาจะ
เมาหรือเปล่าคะ
คนเมาจะตอบไม่รู้เรื่องงี้แหละ
ยังไม่เมา
ยังไม่เมา
คนเมาจะตอบไม่รู้เรื่อง
ตอบทำไมเขาพูดยังไม่เมา ยังไงดี
ก็ ก็ยังไม่เมา
เอาแก้วนั้นไปไหนล่ะ แก้วนั้นไปไหนละ
ไหน
ทิ้งไปเลย
เอานนท์ทิ้งไปเลยเขาไม่เอาแล้วทิ้งไปเลย พอแล้วพอแล้วไม่ต้องกินแล้วพอแล้วทิ้งไปเลย
โธ่
สรุปเมาปะคะ
ก็ยังไม่เมานะ
อ่าซื้อไปใหม่อ่ะพี่ยังไม่เมาให้ใหม่เลยซื้อใหม่เลย
แก้วแก้วเนี้ยนอนนี่แน่.